สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่อ้อยเป็นวันดีค่ะ เป็นวันที่ สิบสาม ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่งความรักแล้ววันวาเลนไทน์นะคะ พี่อ้อยไม่มีความรักอะไรกับใครนอกจากลูกๆหลานๆแล้วก็เพื่อนฝูง ส่วนรักเป็นพิเศษนั้นน่ะ พี่อ้อยก็รอมาตั้ง สิบสอง ปีแล้ว ก็ไม่มีหรอกค่ะนะคะ สามีเสียชีวิตไป สิบสอง ปีแล้วนะคะ เราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ตามปกตินะคะ ถึงแม้ไม่มีเขา แต่ว่าเรานี่ก็ ยังแข็งแรงค่ะนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่วาดหวังอะไร ผู้ที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของเรานั้นไม่ใช่มาแต่ตัว ต้องมี มันนี่นะคะ ต้องช่วยเหลือครอบครัวเราได้ การกินอยู่ค่ะ being คือการกินอยู่ทุกวันนะ มีหลายๆคนค่ะ มาเสนอนะคะ อยากจะมาอยู่ อยากจะมาดูแล ถามว่ามาเฉยๆ มาแต่ตัวน่ะนะ ก็ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันดูแลตัวเองได้ แต่ใครที่จะก้าวเข้ามานั้นนะ จะต้องเป็นคนที่มีเงินเดือนกินนะคะ ไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจ หรือว่า เฮ้ย ฉันแก่แล้ว ฉันจะมาแหมะกับเธอ หรือฉันอยากจะไปแหมะกับเธอ อะไรประมาณนั้น ต่างคนต่างมีงานทำ ถือว่าช่วยเหลือกัน แล้วก็มาดูแลกัน ส่วนเรื่องการที่จะเข้าโรงพยาบาลหรือว่าการรักษาตัวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องใช้เงินมากค่ะ สามสิบ บาทตายทุกโรคนะ พี่อ้อยไม่ใช้ค่ะ พี่อ้อยใช้สิทธิของลูกนะคะ เขารับราชการ เวลาไปหาหมอนะ ก็ฟรีค่ะนะคะ หยูกยาอะไรทุกชนิดนะ ฟรีหมดเลย แม้กระทั่งนอนโรงพยาบาลนะ ตรงนี้เราไม่เบียดเบียนเขา แต่เขาจะต้องมีเงินเดือนกินบ้างนะคะ โอเค เอามาช่วยเหลือเรา support เราไม่ใช่ว่า โอ้โห เห็นแก่ตัว อย่างนั้นถ้าเห็นแก่ตัวไม่ต้องมีผัวกันหรอกค่ะนะคะ ไม่รู้จะมีไว้ทำอะไร มีแล้วช่วยเหลือเราไม่ได้นะ ทุกข์ใจเปล่าๆ เพราะฉะนั้นแล้ว พี่อ้อยอยู่ของพี่อ้อยอย่างเงี้ยดีแล้วล่ะนะ วันนี้ก็ตัดอ้อยนะคะ นี่ค่ะ อ้อยมีหลายต้นเหลือเกินนะคะ นี่ค่ะ หลายต้นมากเลย ไปจะตัดแล้วนะคะ ต้นนี้ เอ๊ะ ต้นนี้ไม่ไหวมั้ง เอาต้นนี้ดีกว่า นี่ค่ะ ต้นนี้แก่ แก่แล้วค่ะ แก่พอๆกันกับพี่อ้อยนั่นแหละ อ้าว เดี๋ยวตัดก่อนโอ้โห หักเปาะเลย เปาะทันทีเลย เปาะถึงรากเลย นี่ค่ะ โอ้โห หนักมากค่ะ สูงใหญ่ อ้อยนี้สี่เดือนนะคะเนี่ย นะ เต็มที่แล้วค่ะ นะคะ ใครที่เป็นโรคเบาหวานความดันนะคะ มารับได้ค่ะ เขาเรียกว่าต้นอ้อยยานะคะ หายากนะ ไม่ใช่ต้นอ้อยธรรมดา อ้อยยา อ้อยแบบนี้เนี่ยนะ มันจะมีเป็นบางบ้านที่เขาปลูกนะคะ บางบ้านเขาก็ไม่เอาไว้ทำพันธุ์ เพราะเขาไม่รู้ว่าสรรพคุณนั้นมีอะไรบ้าง สรรพคุณดีมากเลยค่ะ อ้อยยาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่อ้อยทั่วไปที่เขาปลูกในไร่นะคะ อันนั้นเป็นอ้อยหวานค่ะ อันนี้อ้อยยาค่ะ ซึ่งต้มไปแล้วมันไม่หวานค่ะ แต่มันออกจะมีกลิ่นอ้อยค่ะ กลิ่นหอม หอมนวยๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ต้มแล้วหวานนะคะ ต้นอ้อยไม่ใช่ต้มแล้วไปแล้วมันหวานนะคะ มันไม่หวานหรอก อืม เดี๋ยวพี่อ้อยจะตัดลำมันแล้ว อืม อ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มตัดแล้วนะคะ วันนี้มีด เป็นมีดพิเศษค่ะ ของไทยนะ ไม่ใช่ของญี่ปุ่น โอ้โห สูงมากเลยลำต้น สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบหก สิบแปดค่ะ สิบแปดนะคะ สิบแปดลำปล้องนะคะ มันยาวมันสูงมากเลยค่ะ แล้วเนี่ยจะตัดไม่ทันแล้วค่ะ ใครที่อยากจะได้นะคะ มารับเอาไปค่ะ เอาไปต้มดื่มนะคะ อ้อยนี้เป็นอ้อยยาเป็นกรณีพิเศษ อื้อหือ อุ้มแมวแล้วดูสิแม่คุณเอ้ย ฝากขนไม่เต็มตัวเลย อ้าวไม่เป็นไรนะคะ ขนแมวก็ขนลูกเรานั่นแหละ นะ นี่ค่ะ พี่อ้อยก็จะมาตัดนะคะ เนี่ยค่ะ จะตัดเป็นปล้องๆแล้วกัน สามปล้อง อืม พี่อ้อยไม่ได้ทำวิดีโอมานานแล้วค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แต่อาจจะมืดหน่อยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มองไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะสว่างขึ้นมาบ้าง อ่า เมื่อกี้มืดไปนิดนึง นะ ค่ะ พี่ทำวิดีโอของพี่นะคะ จากมือถือไม่ใช่ iPad นะคะ มือถือเล็กๆของพี่เนี่ยแหละค่ะ พี่ไม่มีเงินที่จะมาซื้อไอ้นู่นไอ้นี่ค่ะ คืออยากจะเก็บวิดีโอของพี่เล็กๆน้อยๆเอาไว้เท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้มาคิดว่าจะต้องทำเป็นเอาเงินเอาทองอะไรมากมายขนาดนั้น ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ เท่าที่เราจะทำได้นะคะ อืม มา ขอใส่แว่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็น อ่ะ ใบอ้อยนะคะ ต้องระวัง เพราะว่าใบนี้มันจะมีเป็นขนขนหนามๆนะคะ แต่อ้อยนี้อะนะ มันขนหนามไม่ค่อยมีเลยค่ะ มันเป็นเปียนลื่นๆ บอกไม่ถูกค่ะ นะคะ ก็ตัดง่ายค่ะ แล้วก็เกลาก็ง่ายด้วยค่ะ นี่ค่ะ อืม ตัดเป็นท่อนๆค่ะ ถึงจะเอามาเกลานะคะ เกลาเอาพวกดำๆนี่ออกค่ะนะคะ นี่ค่ะ เปลือกดำๆเนี่ยค่ะ เอาออก เพราะว่า พวกนี้นะคะ มันจะเป็นเสี้ยน ถ้าหากต้มไปแล้วมันจะ อืม มันจะดำมากเกินไป เอา เอาดำๆนี่ออกไปบ้างนะคะ นะคะ เกลาไปเรื่อยๆค่ะนะคะ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ ก่อนที่จะต้มเอาไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็บุบๆๆๆ แล้วก็ใส่ในหม้อ แล้วแต่ถนัดนะคะ ใส่จนเต็มนะคะ หมายถึงว่า เอ่อ มีอ้อยแล้วก็ลำอ้อยใส่ในหม้อนะคะ ก็ไม่ต้องใหญ่มากมา หม้อ เบอร์สิบแปด ยี่สิบ หรือยี่สิบสี่ อะไรก็ได้ค่ะนะคะ ต้มลงไปค่ะ ต้มไปพอเดือดค่ะ ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ ก็ยกลงได้นะคะ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยดื่มร้อนๆค่ะ แทนน้ำชานะคะ นี่ค่ะ เอาน้ำดื่มนะคะ ดื่มไปเรื่อยๆค่ะ จะเป็นน้ำเย็นก็ได้นะ ปล่อยให้เย็นแล้วดื่มก็ได้แทนน้ำนะคะ นี่ค่ะ ลำนี้นะคะ สองสามลำนี้ค่ะ จะต้มเออสองลำเนี่ยได้หม้อหนึ่ง หม้อเล็กๆนะคะ เบอร์สิบแปดหรือเบอร์ยี่สิบเนี่ยค่ะ ต้มได้ค่ะ ดื่มได้หนึ่งวันนะคะ ต้มให้มันแบบมีสีสันหน่อย ให้มันงวดลงไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำเยอะหน่อย แต่ต้มให้งวดๆหน่อย นะคะ แก้เบาหวานค่ะนะคะ แก้โรคเบาหวานเลยนะคะ อันนี้แก้โรคเบาหวานโดยตรง บอกโดยตรง ส่วนความดันใช้ไม่ได้นะคะ แก้เบาหวานค่ะ เพราะว่า ต้นอ้อยนี้มันจะไปปรับระดับน้ำตาลในร่างกายของเรานะคะ อืม เอ๊ะ จำไม่ได้นะว่า เอามีดญี่ปุ่นไปวางไว้ไหน จำไม่ได้เลยค่ะ สุดท้ายเราไปวางไว้ไหนเนี่ย เราจำไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวค่อยหาค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กล่าวกันไปค่ะ บางคนเขาบอกพี่อ้อยทำไมไม่ทำวิดีโอออกกำลังกาย จ้ะ เดี๋ยวพี่อ้อยมีโอกาสพี่อ้อยจะทำนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยไม่ได้ลงไปเล่นน้ำแล้ว เหตุที่ไม่เล่นน้ำนั้นเป็นเพราะว่าน้ำไม่มีค่ะ น้ำเขาปล่อยตอนกลางคืนค่ะ ปล่อยจากเขื่อนนะคะ เขื่อนศรีนครินทร์ เขาไม่ได้ปล่อยกลางวัน เพราะกลางวันก็จะแห้งมากเลย เมื่อแห้งแล้วไม่มีน้ำเล่น ปีเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้จะไม่มีน้ำเลยค่ะ ที่หนองบัวนะคะ แม่น้ำแควใหญ่ ทุกปีนะ โอ้โห ไหลสวยมาก แต่ปีนี้แห้งแล้ง ก็โอเคไม่เป็นไรค่ะ โควิด สิบเก้า ก็มาด้วยค่ะ เขาก็กลัวค่ะ เพราะว่าการเป็นหวัดก็คือคนเล่นน้ำแล้วจะเป็นหวัด น้ำมงน้ำมูกนะคะ มันจะไหลไปตามน้ำแล้วก็จะติด อันนี้ติดเชื้อเร็ว ติดเชื้อง่าย เขาจึงป้องกันค่ะนะคะ คนไหนที่อยากจะเล่นน้ำก็อดทนนิดนึง ถ้าหากว่าเขาไม่ปล่อยไปนะ ปีนี้ปีหน้าปีนู้นปีนู้นพี่ก็แก่ลงแก่ลงทุกวัน แก่ลงแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ก็เล่นน้ำไม่ได้แล้ว นะ ลงไปก็อันตราย นี่นะคะ พี่อ้อยก็จะทำไปอย่างนี้ค่ะนะคะ ไม่มีอะไรที่มันจะต้อง แก้ไขไม่ได้ มันแก้ไขได้ทั้งนั้นแหละค่ะ <laughs> เนี่ย คนเป็นเบาหวานอย่าลืมนะคะ ถ้าขยันนะคะ ญาติพี่น้องค่ะ ลูกหลานแต่ละคนนะคะ ถ้าแบบพ่อแม่เขาเป็นเบาหวานค่ะ มาเอาเถอะค่ะ ที่บ้านพี่อ้อยนี่นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะนะ ตัดให้หลายๆต้นเลย เยอะๆเลยนะนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพี่อ้อยก็ไปต้มแล้วค่ะ ต้มสดๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอรรถรสมากเลย มันจะหอม ต้นอ้อยเนี่ยมันจะหอม หอมนวลๆ หอมอ่อนๆ นะ ดื่มน้ำอ้อยแล้ว โอ้โห อร่อยนะ มีหวานมีมันอยู่ในตัวเสร็จ อือหือ นี่ค่ะ สองท่อนนี้ ต้มได้หนึ่งหม้อค่ะ ต้องมีสองสามท่อน สี่ห้าท่อนเนี่ยอยู่ในนี้ โอ้โห เยอะแยะค่ะนะคะ ต้มได้หลายวันค่ะ นี่ก็จะไปฝากเพื่อนนะคะ เนี่ยเพื่อนไม่มาเอาเราก็จะเอาไปให้เขา เดี๋ยวจะเกลาก่อน เกลากลึงให้มันสวยงามก่อน เราจะไปให้เขาเนี่ย ต้องให้มันสวยงามนะคะ วิดีโอวันนี้มืดเนี่ย มืดเพราะว่าเราอยู่ ที่เงาของต้นไม้นะคะ มันก็เลยแลดูมืด แลดูไม่ค่อยสว่างค่ะ ไม่เป็นไร ดูได้ ค่ะ นี่ค่ะต้นอ้อย สวยค่ะ ลำสูงค่ะ สูงค่ะ นู่นเลยค่ะ นู่นเลย สูงมากค่ะ แล้วก็สวยมาก อันที่จริงเนี่ยนะ ตัดโคนมันทิ้งไปแล้วค่ะ นะ ถอนรากถอนโคนน่ะ ตอนนี้มันมีรากอยู่นิดเดียวค่ะ สองตอเล็กๆ มันก็อุตส่าห์พุ่งขึ้น อ่ะ ไอเราก็เออ เราบอกเออ อยากจะเกิดก็เกิดเถอะ ไม่เป็นไรหรอกนะ อยากเกิดก็เกิดใช่ไหม เออ จากนั้นมันก็ขึ้นมา โอ้โห แตกหน่อเยอะแยะเลย กลายเป็นสามสิบกว่าต้น เป็นกอเดียวใหญ่ๆเลยนะ ทุกทีก็มีสองสามกอ ตอนนี้พี่ต้มแล้วก็ดื่มแล้วมันหายนะ จากโรคเบาหวานเนี่ยนะ ของพี่เนี่ยนะ ขอโทษค่ะ ฉี่แล้วใสกิ๊กเลย แต่ก่อนฉี่ขุ่นค่ะ นะ ฉี่ขุ่น เลยสังเกตดูว่า เออ เราฉี่ขุ่นและฉี่บ่อยนะ มาตอนหลังเนี่ย ฉี่แล้วใส เราก็เลยเออมีความมั่นใจว่าเฮ้ย มันฉี่ใสแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นนะคะเมื่อก่อนเนี่ยนะกลิ่นเบาหวานออกมาเลยนะตัวเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเบาหวานคิดว่าเออคงจะทานอาหารแบบเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆมั้งมันถึงจะมีฉี่อย่างนี้แต่เปล่าหรอกเราเป็นเบาหวานเราไม่รู้ค่ะเป็นเบาหวานขึ้นตาจนกระทั่งว่าเราล้มค่ะ ตื่นขึ้นมาบ้านหมุนบ้านหมุนแล้วล้มลงนี่ค่ะพอไปเช็คร่างกายโอ้โหคุณหมอบอกปล่อยให้ เป็นเบาหวานขึ้นซะขนาดนี้สามร้อยยี่สิบค่ะวันนั้นความดันอ่ะร้อยแปดสิบ คิดดูสิเรา ตายอะเรียกว่าโอ้โหฟื้นมาได้อะนับว่าดีแล้วค่ะอันนั้นเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ แต่มาเรื่อยๆเรื่อยๆหมอก็ให้ยามาให้ยามาก็วันหนึ่งทานสิบสี่เม็ดนะคะยาเบาหวานความดันนะคะคอเลสเตอรอลนะ โอ้โหทานวันหนึ่งสิบสี่เม็ดทั้งเช้าทั้งเย็น ไหวไหมไม่ไหวหรอก พี่ก็เลยทำไงก็เลยไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกคุณแม่เขาก็เป็นพี่อ้อยเอาอ้อยยาเนี่ยไปต้มแม่เขาหาย บอกจริงหรือเปล่าบอกจริงไม่ได้พูดเล่นนั่นไงปลูกไว้เยอะแยะเลยเอาไป ถ้าอยากจะหายเอาไปต้ม ใครไม่อยากหายล่ะอาการแบบนี้เนี่ยนะเราขับรถไม่ได้เลยมันเวียนหัวนะ ขับรถยนต์ไม่ได้มอเตอร์ไซค์ยิ่งไม่ต้องพูดเลยสตาร์ทแล้วอะไรปื๊ดไปเดี๋ยวก็ล้มนะ ผลที่สุดป้าพี่ก็ไปเอามาเอามาก็ต้มทุกวันเขาบอกเอาเอายอดไปปลูกด้วยเราก็เอายอดมาปลูกมาปลูกนะมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ยดีนะขอก็สองสามครั้งอะนะพอยอดปลูกปลูกได้สามเดือนค่ะมันขึ้นแล้วตัดตัดได้แล้วพี่ก็เลยไม่ได้ไปขอเขาอีกเพราะว่าเราปลูกแล้ว ตอนนี้ปลูกอ้อยยามาสองสามปีนะคะเนี่ยปลูกอ้อยมาสามปีได้มั้งอืมจากนั้นพี่ก็ดื่มดื่มไม่ใช่ดื่มสองสามปีนะดื่มนะดื่มประมาณสักเดือนนึงติดติดกันเราก็เว้นไว้บ้างนะอาทิตย์หนึ่งเราจะต้มสักทีหนึ่งนะเออ อาทิตย์หนึ่งต้มสักทีหนึ่งมันก็ค่อยห่างไปสองอาทิตย์ต้มสักทีหนึ่งค่อยๆห่างไปห่างไปเพราะเราสังเกตดูฉี่เราฉี่เราถ้าหากใสเนี่ยแสดงว่าน้ำตาลเนี่ยนะมันอยู่คงที่แล้ว มันแสดงว่ามันไม่ขึ้นมากแล้ว พี่ก็เลยห่างห่างห่างมาพี่ก็เลยประกาศ บอกว่าเพื่อนๆถ้าหากว่าเป็นเบาหวานให้มาเอาอ้อยยานะให้มาเอาที่นี่ค่ะขับรถมาเหอะแล้วก็เอาไปปลูก นะมาหนเดียวน่ะเอายอดไปสองสามยอดไปปลูกเดี๋ยวมันขึ้นพอขึ้นปั๊บก็เธอก็ นั่นแหละใครมีเบาหวานเป็นเบาหวานในบ้านก็กินได้ทุกคน นะก็เลยพูดไปบอกเพื่อนๆ บางคนเขาก็ขับรถมาไกลนะมาเอาจากกรุงเทพนะมาบอกคุณอ้อยเห็นอยู่ใน YouTube แล้ว ค่ะ มาเลยมาเลยตัดให้เลยค่ะพี่อ้อยตัดให้นะคะ ตัดให้ไปเอาไปเอาไปเยอะๆค่ะมีที่ดินปลูกนะปลูกในกระถางก็ได้ค่ะกระถางใหญ่หน่อยค่ะกอเดียวเท่านั้นนะคะคุณกินได้ทั้งครอบครัว อย่าประมาทนะคะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะมันมาแบบไม่ต้องบอก อาหารการกินของเราเนี่ยนะเราจะหลงกิน ถ้าหลงกินอร่อยแล้วนะนะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะโรควิ่งตามมาเป็นพรวนเลย เบาหวานแหลกสุดมาความดันโอ้โหคอเลสเตอรอลสูงขึ้นโอ้โหไขมันเพียบ มาเองโรคไตของพี่เนี่ยเป็นระยะสองแต่พอโรคไตนี่ต้องดื่มอย่างนี้นะคะโรคไตต้องต้มใบยอนะกับเอ่อมะตูมค่ะมะตูมแห้งที่ขายทั่วไปเนี่ยค่ะนะเอามะตูมแห้งเนี่ยนะเอามาสักสามแผ่นเนี่ยนะสามสามที่เขาฟันฟันสามแผ่นเนี่ยสามแผ่นต้มกับมะตูมอีกประมาณห้าหกใบนะคะต้มต้มกินมื้อแต่ละมื้อไปเลยค่ะหมายความว่ากินทั้งวันนะคะต้มหม้อประมาณสามสิบหรือสามสิบสองก็ได้ค่ะต้มไป ต้มไปสักประมาณยี่สิบ ยี่สิบนาที <coughs> ยี่สิบสามสิบนาทีถ้าหากใส่น้ำเยอะนะได้ค่ะ แล้วก็มอดไปมอดไปเตาหนึ่งเลยอ่ะใส่ใส่เตาถ่านนะเตาถ่านอันนี้คือกะเตาถ่านเตาถ่านเตาเล็กค่ะเล็กเฉพาะ เฉพาะหม้อค่ะแต่ไม่ใช่ต้มเส้นนิดเดียวไม่ใช่นะคะต้มเยอะหน่อยดื่มแทนน้ำเลยนะคะ อันนั้นก็คือใบยอกับ มะตูมอันนั้นคือ แก้โรคไตค่ะแก้โรคไตอันนี้แก้โรคเบาหวานนะคะ อย่าไปเชื่อจนมากมายแต่ลองทำดูไม่มีอะไรที่เสียหายค่ะถ้าเราไม่มีทางเลือกแล้วเราก็ทำไปนะ คนเราอ่ะกินยาหมอแล้วมันก็ยังยงอยู่นั่นแหละไปหาหมอที่ไรหมอก็สั่งยามาทีนึงเจ็ดแปดพันหมื่นหนึ่งสั่งกินกินกินโอ้โหเรากินแล้วเรากินไม่ไหวบางทีเราอ้วกเลยนะ เราอ้วกเพราะว่าเรากินยาเยอะค่ะกินยาเยอะเราเวียนหัว ไม่มีแรงค่ะยาที่ว่าขับคอเลสเตอรอลนะคะกินก่อนนอนค่ะเราตื่นมาไม่มีแรงเลยค่ะมันหมดแรงค่ะมันกระเปี้ยกับมัน มันเปี้ยปวดตามเนื้อตามตัวไปหมดนะคะนะคะยาบางตัวเนี่ยมันจะหวัดเราค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าอ่อนเพลียทำให้เราอยากง่วงนอนทำให้เราไม่ active ตัวเองไม่สดชื่นเนี่ยยาบางตัวเป็นอย่างนั้นนะคะพี่อ้อยก็เลยอือหือต้องกินสมุนไพรช่วยบ้างละนะไม่ใช่ว่ายาหมอไม่ดียาหมอของพี่ดีมากเลยค่ะเป็นยานอกนะคะยาที่มาจากโรงพยาบาลไข้สุรศรีเป็นยานอกนะคะยาแพง แพงค่ะ ไปแต่ละทีเป็นหมื่นนะคะไม่ใช่ธรรมดา นี่ขนาดไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะ หมื่นสามหมื่นเจ็ดนะคะ มาเป็นกระสอบเลย ยาเป็นกระสอบเลยค่ะแต่พี่อ้อยก็กินนะเพราะเขาให้มาต้องกินค่ะถ้าไม่กินน่ะพี่อ้อยก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่อย่างนี้พี่อ้อยกินไปด้วยสลับกันกับเราดื่มน้ำแทนที่เราจะดื่มน้ำเปล่าเราก็มาดื่มน้ำสมุนไพรซะนี่ตรงนี้มันก็ช่วยได้นะคะ ซึ่งต้นอ้อยเนี่ย ดื่มแล้วมันง่ายมากแม้กระทั่งโรคไตนะคะ ต้ม ใบ ไอ้ต้มมะตูมกับใบยอเนี่ยก็ดื่มง่ายค่ะนะคะ ไม่ดื่มยากหรอกดื่มง่ายนะคะสบายสบาย คนที่คิดว่า จะอมโรค หรือว่าจะดื่มยาหรือว่าจะกินยาเพื่อหายเออบางคนบอกว่าไม่เอาหรอกหมอให้มาก็ไปวางนะไม่กินเราต้องกินสลับนะคะคนเรากินยากับต้มสมุนไพรเนี่ยสลับกันนะคะถ้าไม่สลับไม่ได้แล้วค่ะเราอย่ารอให้ถึงวันนั้นนะวันที่โอ้โหมันแก้ไขไม่ได้แล้วค่ะนะคะ ยูกยาเรากินเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราก็ต้องต้มสมุนไพร นะคะเพื่อสลับกันไปใครจะไปกินยาวันหนึ่งสิบสี่เม็ดได้ล่ะบางวันกินยาซะจนแบบฉันไม่ได้ตายเพราะโรคอะฉันจะตายเพราะยา นะเพราะมันเยอะเกินตื่นเช้ามาเห็นยาแล้วต้องกินอย่างเงี้ย กินหลังอาหารกินก่อนอาหารโอ้โหมันมากนะคะแต่เราต้องกินค่ะนะหมอให้ก็กิน
ตอนบ่ายกลับนะ
ลูกไปไหน
ไป ทำงานให้หนิง
อ๋อแต่ว่าไม่ใช่งานของลูกใช่ไหม
เออก็ช่วยกันนั่นแหละ
อืม เดี๋ยวหนิงออกบูธที่ไหนวันเนี้ย
ฮะ
หนิงออกบูธที่ไหน
ไม่หนิงอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับ
อ๋อ จ้ะ อย่าลืมซื้อนะ ยานะจำได้หรือเปล่าล่ะ
ได้นะ
อืมกาแฟด้วย แล้วก็ก๊อกน้ำ ยาหยอดตา ลูกชายไปทำงานค่ะนะคะ คุณแม่ก็อยู่บ้าน นะวันนี้ก็จะมีแขกมาสามคนนะคะตอนประมาณช่วงบ่ายพี่อ้อยก็ละล้าตอนเช้าค่ะนะมีเวลาก็ทำอะไรได้ก็ทำไป นะไหนลูกจ๋าไหนเหมียวมาแอบดูแม่ทำไมไหนดูสิโอ้ยโย นี่วิเชียรมาศจ๋านี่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  พระเอกอะ ก็มีแมวเป็นเพื่อนค่ะวันๆเขาก็ เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักค่ะมาออดมาอ้อนเราอืมก็ทำให้คลายทุกข์คลายเหงาได้บ้าง บางครั้งเขามาออดมาอ้อนนะมา เคล้าแข้งเคล้าขาเราก็อุ้มเขาบ้างนะให้ความรักนะหมาแมวที่เราเลี้ยงอยู่นะให้ความรัก
เลือกผู้นำการพัฒนาที่มั่นคง
ตอนนี้มันจะมีหมาตัวหนึ่งอะค่ะสามขานะคะ
มีวิสัยทัศน์ เพื่อมาพัฒนาตำบลของเรา
พี่รับบริจาค
เลือกนายจิรศักดิ์นุ่มสุขเบอร์หนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวของเรา
พอแล้วค่ะครบสองพัน นะคะพี่พอ เพราะว่า
และเลือกสมาชิกสภาเทศบาล
เราจะต้องทำหมันให้เขาเขาลำบากค่ะเป็นตัวเมียนะคะ
เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หก ยกทีม วันที่ ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้
จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วอ่ะอยู่ๆเดี๋ยวจะถูกข่มขืน
ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เลือกนายกคนดีเข้ามาพัฒนา
เดี๋ยวจะลำบาก พี่อ้อยก็เลยเรี่ยรายเพื่อนฝูงนะคนละสองร้อยห้าร้อยอีกคนให้แปดร้อยมากมาย
เลือกเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เลือกสมาชิกสภาเทศบาล
โอ้โห
เลือกเบอร์หนึ่ง
เพื่อนคนนี้นะ
เบอร์สอง
ทั้งที่เราเนี่ยนะไม่เคยได้เห็นหน้ากันเลย
เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้าและเบอร์หก
เคยคุยกัน เขามีน้ำใจมากเลยค่ะนะ
ยกทีม
อยากออกนามแต่ว่าเขาคงจะสงวนนะไม่เป็นไรค่ะบุญทำมานะได้กับเขาเต็มๆนั่นแหละค่ะนะคะ โอ้โหจากนั้นพี่ครบเลย พอแล้ว เดี๋ยวจะทำหมันให้เขานะคะ อืมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวค่ะ ส่วนอาหารการกินไม่ต้องห่วงค่ะ ให้เต็มที่เลยนะคะ หมาแมวบ้านพี่เลี้ยงดีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะหมาเลี้ยงนอกรั้วด้วยค่ะ นอกรั้วซึ่งว่ามันไม่ใช่หมาเรานะ เป็นหมาคนอื่นเขาแต่เราก็สงสารเพราะว่าเราเคยให้กินพอเคยให้กินเขาก็จะมายืนเกาะที่ประตูรั้วทุกวันค่ะสี่โมงห้าโมงเขาถึงเวลาเขาจะมา แถมแถมยังพาเพื่อนมาอีกนะเนี่ย คงจะไปคุยภาษาหมากันแล้วนะว่าเออบ้านนี้น่ะเขามีอาหารการกินไปบ้านแม่เราสิแม่เราให้ทุกวันเลยเขาคงจะให้เธอบ้างแหละ พาเพื่อนมา ไอเราก็แหมก็ขำนะ แหม ตัวทั้งตัวเนี่ยเอาตัวไม่รอดนะยังจะพาเพื่อนมาอีกไอ้เจ้าเป๋สามขานี่ก็เหมือนกันนะคะเขาก็พามานะไอ้เป๋สามขาเนี่ยแล้วบอกโอ้โหเธอไปหาเพื่อนมาแหม แทนที่จะเอามาเป็นดีๆหน่อยเอาแบบพิการมาเลยนะ เขาก็ยืนมองหน้าเราเหมือนรู้อะนะว่าฝากหน่อยเถอะเพื่อนเขาอะพิการ ดูสิ หมาเขายังมีเพื่อนนะเขายังเอื้อเฟื้อแล้วเราแอบดูนะคะเวลาเราให้อาหารนะคะเราให้โครงไก่ไปเนี่ยนะคะหรือว่าเราจะต้องเอ่อรวนหมูนะคะ หุงข้าวให้เยอะเต็มหม้อเลยแล้วรวนหมูแล้วก็ลองให้เขาคนเดียวลองให้เขาแค่ตัวเดียวเนี่ยนะเขาจะไม่กินนะ เขาจะมองหาเพื่อนมองซ้ายมองขวามองตอนนี้เพื่อนเขาตัวเตี้ยๆหมาพันธุ์อะไรไม่รู้ค่ะขนฟูๆวิ่งมาแล้วบอกไอ้เจ้าเตี้ย จะกินไหมเขาก็ยืนฟัง เราก็ต้องให้เขานะคะ พอเราให้ทั้งสองนะสองจานเนี่ยเขาจะกินพร้อมๆกัน คิดดูสิ ทำไมอ่ะหมาเขายังมีความเอื้อเฟื้อต่อกัน แล้วมนุษย์เราล่ะ ฮะพอมีบ้างจุนเจือกันบ้างไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะคะเราให้ได้เราให้เหอะนะคะ ซึ่งมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงของเราเรากินมื้อนึงอ่ะโอ้โห เยอะแยะ แต่ถามว่าสรรพสัตว์ที่รอกินน่ะนะไม่ต้องมากเลยค่ะข้าวกรอบเดียวเนี่ยนะเขาก็โอ้โหจะนึกถึงบุญคุณเรามากเขาไม่ลืมเรา นี่ค่ะนี่สัญชาตญาณของหมานะอันนี้เราพูดแบบภาษาบ้านเลยพูดฟังแล้วเข้าใจรู้เรื่อง พี่อ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเพราะคลิปนี้ก็ยาวๆแล้วค่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบื่อนะคะ อืมนะไม่มีอะไรหรอกค่ะเดี๋ยวพี่ก็จะทำออกกำลังกายนะคะไม่เป็นไรค่ะ พี่ออกกำลังกายแล้วก็เปิดเพลงเต้นนะ ก็มีอะไรที่แบบต้องเปลี่ยนแปลงไปและอีกประการหนึ่งก็ทำให้ไม่น่าเบื่อนะเราอยู่วันๆเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างเราก็ทำไปนะ จวบสิ้นลมหายใจของเราจะไม่มีนั่นแหละนะคะพี่อ้อยนะเป็นคนอย่างนี้นะแล้วไม่ได้มาตั้งโชว์กับใครหรอกไม่ต้องโชว์ค่ะเพราะพี่อ้อยก็ทำของพี่อย่างนี้ใครดูก็โอเคขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะคำว่ากดติดตามไปกดที่กระดิ่งนะคะที่ YouTube นะคะ YouTube กดที่กระดิ่งนะคะกดกริ๊งกริ๊งที่เขาเรียกว่า Subscribe นั่นแหละค่ะนะ ของพี่ก็มีอ้อยแล้วค่ะขาดใบมะกรูดมะนาวขาดตะไคร้นะคะเดี๋ยวจะต้มยำให้กิน <laughs> พูดเล่นนะคะล้อเล่น เอาแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกๆคน แหมพี่อ้อยอ้วนแล้วนะเนี่ย อืมนะ ขอให้มีความสุขนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะ ขอให้มีความสุขทุกๆคน อายุมั่นขวัญยืนนะ บ่ายหน้าไปทางทิศไหนทางใด ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายใดๆทั้งปวงทั้งสิ้นนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ โชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ